หนูเช็กก่อนเด้อจ้า พี่เจ็บตรงนี้แม่นบ่จ้า
จ้ะ
เคืองๆ
แม่น
อันนี้เจ็บบ่จ้า
เจ็บ
โอเค อันนี้มันอยู่สุดเด้อจ้ะพี่เด้อ
แม่นพี่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ เจ็บจนเหงาเลย
<laughs> แม่นเพราะว่าพี่เฮ็ดมาแล้ว มอสเบาเสียงให้อีกหน่อยครับ หนูสิตัดแล้วเด้อจ้ะพี่อย่าดึงเท้าหนูออกเด้อ คันพี่เจ็บพี่บอกหนูได้ตลอดเลยเด้อจ้า นิดหนึ่งค่ะ ครึ่งทางแล้วจ้า อีกนิดเดียวจ้า อันนี้กลับเสร็จแล้วกลับบ้านอยู่หนองหานเลยบ่จ้า
จ้า แฟนพี่เล่นอยู่ในรถ
แฟนพี่อยู่ในรถบ่จ้า
แม่น เพิ่นเล่นอยู่ในรถจ้ะ
เอ้า เพิ่นคือบ่มานั่งเล่นนำเรา
ซักผ้าอยู่ในรถ
เพิ่นคือบ่มาเป็นกำลังใจให้เราแหน่พี่ โทรเอิ้นเพิ่นบ่จ้า
บ่
<laughs> อ่า หายใจเข้าลึกๆเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวหนูสิเอาออกให้แล้วเด้อจ้า ฮึบ นิดหนึ่งนะคะ โอเค เก่งแล้วจ้า ได้แล้ว เสร็จแล้วจ้า มาจ้ะ มาเบิ่ง หนูให้เบิ่งแล้ว
อืม
รู้สึกส่วงขึ้นบ่
ส่วง
ส่วงคักอยู่เดะเนาะ
ป๊าด
เพี้ย เหง้ามัน
ป๊าด มันมันบ่เซาจักเทื่อ
แม่น ตัดเองตัดจั่งใดก็บ่ฮอดแม่นบ่
อืม พี่เจ็บแรง โอ๊ย เซาเซาดอกบ่เฮ็ดอีก <laughs> ตัดตัดเอง
<laughs> ตัดเจ็บ เจ็บแล้วก็ อั่น เจ็บก็เซาเลือดออกก็พอตั่วเรา
ป๊าด
อีกอย่างหนึ่ง ยามเราเฮ็ดเองน่ะจ้า มันบ่ถนัด
อืม
ไสมันสิติดพุงไหนนะคะ มันก็สิ
มัน อั่น เฮ็ดบ่ได้เลยเฮ็ดเอง
แม่นอยู่จ้า โอเค อ่า เดี๋ยวหนูเก็บหนังให้พี่ก่อนเด้อจ้า โอ๊ย มือไม้อ่อนตั่วพี่ หนูหิวข้าว <laughs> จึ๊บ อันนี้หนังเด้อจ้า หนูดึงออกมาให้ ก้อนหนังก้อนเล็บหนูเอาออกให้พี่เบิดแล้วเด้อจ้า บ่เจ็บแล้วจ้า ส่วงวะบัดหนึ่งบ่ฮึ
แม่น
อ่า มาบัดนี้พี่มาเบิ่งนำหนู หนูสิอันนี้ให้ หนูสิเทียบให้พี่เบิ่งจ้า
อืม
เพี้ย
ป๊าด ใหญ่คักเนาะ
สะออนอยู่เดะเนาะ
แม่น ใหญ่คักใหญ่แหน่
<laughs> ใหญ่คักใหญ่แหน่
อยู่กับเราตั้งโดนเนาะ
แม่น เดี๋ยวหนูสิใส่ถุงให้ ให้ไปอยู่นำกันต่อ <laughs> โอเคเด้อจ้า ขอบคุณหลายหลายจ้า